สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับพ่วง11ล้อหักหลบคันหน้าชนสนั่นกวาดรวดอีก3คัน และสาว17ร่างอัดติดคอนโซลอาการสาหัสนะครับ เมื่อเวลา 09.00 น. วันที่ 7 มกราคม 2559 เจ้าที่กู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์จังหวัดชลบุรีรับแจ้งมีอุบัติเหตุรถพ่วง18ล้อชนกับรถบรรทุก6ล้อรถกระบะและรถตู้มีผู้บาดเจ็บหลายรายบริเวณถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีฝั่งขาเข้าพัทยา หมู่ที่ 3 ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองชลบุรีจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอนหัวฟอ รุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกพ่วง18ล้อหมายเลขทะเบียนส่วนหัว 85-5699 ชลบุรีและ เลขทะเบียนส่วนหาง 83-4299 ชลบุรี ทราบชื่อคนขับคือนายสมเกียรติประมาณอายุ36ปีนอกจากนี้ยังพบรถบรรทุก6ล้อหมายเลขทะเบียน 70-1313 ชัยภูมิรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิ ทะเบียนผ.พึ่งทธง3772ชลบุรีและรถตู้โดยสารไม่ประจำทางทะเบียนนหนูขอไข่3122กาฬสินธุ์มีผู้ได้รับบาดเจ็บคือคนขับนายอุดมอุปตี อายุ32ปีและนางสาวศิริลักษณ์อัมพลักษณ์อายุ17ปีได้รับบาดเจ็บช่วง ท่อนขาติดอยู่กับคอนโซลหน้ารถไม่สามารถออกจากตัวรถได้ เจ้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างเข้าช่วยชีวิต และใช้เวลาประมาณ20นาทีจึงสามารถนำตัวนางสาวศิริลักษณ์ออกมาจากตัว คอนโซลหน้ารถและรีบนำส่งโรงพยาบาลชลบุรีสอบถามนายสมเกียรติคนขับรถบรรทุก18ล้อให้การว่าตนขับรถบรรทุก18ล้อมายังเลนกลางโดยมีรถบรรทุก6ล้อและรถกระบะและรถตู้วิ่งมายังเลนขวาแต่อยู่ดีๆรถข้างหน้าเกิดเบรกกระทันหันตนจึงหักหลบไปทางขวา เพื่อซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันที่รถทั้ง3คันวิ่งมา รถพ่วงบรรทุกของตนจึงชนกวาดทั้ง3คันจนมีผู้รับบาดเจ็บดังกล่าว เบื้องต้นพบว่าผู้บาดเจ็บมีทั้งหมด4รายแต่ที่บาดเจ็บสาหัสคือคนขับรถตู้และผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงที่นั่งหน้ามาด้วยกันเบื้องต้นทางเจ้าที่ตำรวจจะได้เรียกคนขับรถทั้ง4คันมาสอบปากคำก่อนที่จะตั้งข้อหาดำเนินคดีกับคนขับรถพ่วงต่อไป